สมาคมศิษย์เก่ายุพราชวิทยาลัย จัดงาน Gala Night Concert ที่หอประชุมมช.เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2565 เวลา 20 นาฬิกา ที่หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ทางสมาคมศิษย์เก่ายุพราชวิทยาลัย จัดงาน 118 ปีของโรงเรียนด้วยการจัด Gala Night Concert โดยหนึ่งจักรวาล รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายมอบให้สมาคมศิษย์เก่ายุพราชวิทยาลัย และมูลนิธิเจ้าดารารัศมี มีนักร้องที่ชื่นชอบเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป อาทิ กบทรงสิทธิ์ รุ่งนพคุณศรี แต๋ม ชรัส เฟื่องอารมณ์ ไก่พรรณนิภา จิรศักดิ์ อรวี สัจจานนท์ วารุณี สุนทรีสวัสดิ์ นิตยา บุญสูงเนิน พร้อมสองศิลปินจากรายการ Golden Song เอฟ รัฐพงศ์ และพลอย ทิพย์ปริญญา ส่งศักดิ์ พรหมเอี่ยม ชัยณรงค์ อนันทปัญญสุทธิ์ News24 ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน